สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า ชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่น เผยกลยุทธ์สร้างสินทรัพย์จากศูนย์สู่รายได้หลักล้าน นี่คือมนต์ขลังของอสังหาริมทรัพย์ที่มีช่องทางสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้หลากหลายช่องทาง เขียนโดยดร.ถนอมดีสร้อย วิทยากรหลักสูตรชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นสร้างเก่งรวยกว่า เทคนิครับเหมาก่อสร้างสำหรับนักลงทุน สร้างขายหลังแรกให้ได้ล้าน กุญแจสู่ความสำเร็จนะคะ คุณจะต้องตั้งเป้าหมาย เห็นภาพชัด ทบทวนทุกวัน แล้วหาแรงบันดาลใจภายในหรือว่าจากผู้อื่นที่ประสบความสำเร็จในวงการนี้ เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่คุณกระโดดเข้าไปทำแล้วคุณเจอปัญหา ให้นึกถึงแรงบันดาลใจแต่แรกที่คุณตั้งไว้ค่ะ แล้วเชื่อมั่นว่าฉันทำได้ ขอให้เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ Millionaire Mindset หรือว่าความคิดแบบคนรวยนะคะ คนรวยจะวางแผนล่วงหน้า 10-20 ปี อดทนรอคอยความสำเร็จ ปัญหาเป็นบททดสอบ เมื่อผิดมองตนเองก่อนเสมอ เป้าหมายชัดเจน ใส่ใจในเป้าหมาย มีระเบียบวินัย และไม่หวาดกลัวต่อความล้มเหลวค่ะ เมื่อคุณจะเริ่มลงทุนนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ตรงของผู้เขียน อันดับแรก เขาหาหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มาอ่านก่อน หรือว่าไปงานสัมมนาที่เกี่ยวกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ค่ะ อันดับที่2 ให้เรียนรู้จากผู้สำเร็จ เลียนแบบแล้วก็ต่อยอด อันดับที่3 ฝึกเป็นผู้รับเหมา อาสาทำงานฟรีให้กับบริษัทผู้รับเหมา 4 เรียนรู้จากวิศวกร ช่าง ให้ถามแล้วก็จดบันทึกค่ะว่าเขามีขั้นตอนในการทำงานยังไงบ้าง และขั้นที่ 5 เริ่มลงทุนจากคอนโด ให้ซื้อก่อน แล้วค่อยสร้าง แล้วค่อยขาย รูปแบบการลงทุนอสังหาตามหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีวัวเนื้อและวัวนม วัวเนื้อเนี่ยรับกำไรสูงครั้งเดียวจบ ลงทุนเพื่อหากำไรส่วนต่าง ซื้อมาพัฒนาแล้วก็ขายไป ส่วนวัวนมรายได้เกิดเรื่อยๆ กำไรน้อย เน้นกระแสเงินสดแล้วก็เน้นปล่อยเช่าค่ะ ทั้งสองรูปแบบต่างมีข้อดีข้อเสีย เราสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างค่ะ ให้คุณนะคะศึกษาการลงทุนให้ครบทุกรูปแบบ ไม่ต้องเลือกค่ะ มันจะทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้ว่าเราอยากทำแบบไหน ลงทุนแบบจับเสือมือเปล่า 1. ใช้เงินตัวเองให้น้อยที่สุดหรือไม่ใช้เลย 2. ยืมเงินผู้อื่น เงินธนาคาร 3. บริหารจัดการหนี้ หนี้ดีสร้างรายได้ หนี้เลวสร้างภาระ สะสมความรู้ในการลงทุนให้ผลตอบแทนคุ้มค่าเงินกู้ค่ะ การลงทุนในคอนโด จะมีฝั่งรายได้ค่าเช่าและรายได้จากการขายนะคะ รายได้ค่าเช่า ค่าเช่าแสนละพัน ล้านละหมื่น เช่น คอนโด ซื้อมา1ล้าน เพราะฉะนั้นค่าเช่าควรเก็บ 10,000 ค่ะ ข้อ 2 ดาวน้อยผ่อนนาน แต่ว่าต้องผ่อนน้อยกว่าค่าเช่านะคะ ถ้าผ่อนมากกว่าค่าเช่าเท่ากับว่าคุณขาดทุน ข้อ 3 วิธีหาผู้เช่า ตัวคุณสามารถหาเองหรือว่าให้นิติบุคคลของโครงการหาให้ หรือว่าจะให้นายหน้าหาให้ก็ได้ค่ะ ส่วนฝั่งรายได้จากการขายนะคะ ก่อนจะขายเนี่ยต้องปรับปรุง renovate คอนโดให้มีความสวยงามก่อนขาย ให้ถือครองประมาณ 3-5 ปีแล้วค่อยขายค่ะ ราคาเนี่ยมันจะขึ้นจากทำเลที่มีอนาคตนะคะ ถามว่าคุณจะได้อะไร คุณก็จะได้กำไรจากส่วนต่างสินทรัพย์นี้ค่ะ ผู้เขียนแนะนำว่าให้เริ่มจากห้องไม่แพงที่คืนทุนใน 3 ปี ถือไม่เกิน 5 ปี เพื่อหมุนเงินและขยายสินทรัพย์ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่น กลยุทธ์สร้างสินทรัพย์จากศูนย์สู่รายได้หลักล้าน แล้วพบกันตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย